สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมจะมาแนะนำ โตโยต้า รีโว่ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งล็อตเลยนะครับผม เผื่อใครหา Smart Cab ตัวเตี้ยปีใหม่ๆนะครับ แซมแนะนำเลยนะครับ ทางล็อตนี้นะ ทางล็อตนี้มีเข้ามาจอดอยู่ที่โกดังบางนาทั้งหมด เก้า คันนะครับผมแซมคัดมา สอง คันนะครับ สอง คันนี้เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ ที่เหลือก็ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับ แต่ว่า สอง คันนี้คือไมล์น้อยที่สุดแล้วนะ นี่เป็นหน้าหล่อนะครับผม แล้วก็มีเนี่ยเนี่ยทางล็อตเลย เดี๋ยวแซมจะไล่ในส่วนของทะเบียนแล้วก็เลขไมล์กันก่อนเลยนะครับผมมา มาไล่จากในส่วนของตัวนี้ก่อนดีกว่า หกศูนย์สามสี่ นะครับผม นี่เดี๋ยวนะ นี่คันนี้นะ หกศูนย์สามสี่ นะครับ ปี ยี่สิบสาม เช่นกันนะครับ หกศูนย์สามสี่ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับผม ต่อมา หกศูนย์สองสี่ เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ หกศูนย์สองหก เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ หกศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้ติดบุ๊กแล้วนะครับผม ติดบุ๊กแล้วนะคันนี้ คันนี้ยังไม่เห็นเลขไมล์นะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็คันสุดท้าย หกศูนย์สองสอง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับผม นี่นะ จอดเรียงสวยๆเลยนะ เดี๋ยวพามาดู สองคันที่ไมล์น้อยๆนะ ไมล์ สามหมื่นสามพัน ทั้งคู่นะครับผม มาเดี๋ยวลองมาดู หล่อๆเลยนะ มา เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ฝาสวยๆเหมือนเดิมนะครับผม นี่มา เนี่ยสวยนะ ฝาสวยๆเหมือนเดิม เดิมสนิทเลยเนี่ย สติกเกอร์ตาไก่อะไรอยู่นะ เนี่ยหัวน็อตสวยเนี่ย เนี่ย ฝาแท้ๆโตโยต้าต้องมีนะ แล้วก็แก้ม โอ้ยดึงก่อน ดึงยากมากเลย นี่นะ แก้มสวยนะ นี่แล้วก็มีเห็นไหมปั๊มโลโก้โตโยต้า อาร์ ดับเบิลยู แก้มสวย นี่ดูหัวน็อตสวยมากนะ ปั๊มลมเบรก เอ บี เอส คานเคิร์นสวยมากเลยนะครับผม เนี่ย หัวน็อตคานเห็นไหมไม่มีรอยขยับ หัวน็อตสวยเนี่ยสวยนะครับ สวย R สวยๆเลย สติกเกอร์หม้อน้ำเดิมๆ ตัว L นะเนี่ยดู สวยงามนะ แผ่นเพจกับในส่วนของสติกเกอร์มกรถปีมาใหม่จะย้ายเข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม เนี่ยเห็นไหมสวยแล้วก็มี โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ หัวน็อตสวย ตากล่องตาไก่มีครบเหมือนกันนะ สติกเกอร์ครบๆนะ มาเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะคัดไว้สองคันละ อ่ะดูหน้าก่อน นี่นะ Smart Cab ตัวเตี้ยรุ่น สองจุดสี่ Entry นะครับผม ยางปีสองอ่ะยางขอบ สิบหก นิ้ว ปี ยี่สิบสาม นะครับผม ยี่สิบสาม นะ เนี่ยดูภายในเนี่ย Smart Cab ดูเบาะยังสวยอยู่เลยเห็นไหมเบาะ cab ยังสวยงามอยู่เลยนะ มาดูสติกเกอร์มอกก่อนเห็นไหมอยู่นี่นะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมมีอยู่นะ ไม่หายไปไหนนะ อ่ะโอ้ยดึงยากมากแน่น สวยๆสวยๆเลยนะครับ ดูเลขไมล์สามหมื่น สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ เช็คต่อไประยะที่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะวิ่งได้อีก ห้าพัน กิโลนะครับยาวๆเป็นเกียร์เดินหน้าหก speed นะครับหน้าจอนี้เป็นหน้าจอแบบสัมผัสแล้วนะครับมี ยู เอส บี นี่อยู่ด้านนี้นะ ยู เอส บี อยู่ด้านนี้นะครับผมแอร์เป็นแบบ manual นะครับนี่มาตามนี้นะเบาะ ยังตึงอยู่เลยนะ เนี่ยสวยอยู่เลยเห็นไหม เบาะคงเบาะแคปสวยงามนะครับขา สวยๆขาคันเร่งนะ ดู ดูช่วงล่างก่อน เนี่ยดูคานล่างสวยนะ ไม่จมน้ำนะครับผม สวยฮะสวยๆเลยนะครับผม กระจกปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะพับไฟมือนะแจ้งก่อน แล้วก็ในส่วนของ เม็ดอาร์คเห็นไหมสวยไหม เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ ดูช่วงล่างเปี้ย สวยมากนะครับผม อืม นี่นะ สติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะครับไม่ต้องห่วง แม็กไลเนอร์เป็นของโตต้านะครับผมโตต้าแท้นะ ตะเข็บสวยไหมเห็นไหมตะเข็บสวย สี่ อาร์ นะ สี่ อาร์ สวยๆเลยช่วงล่างสวยๆ เหมือนกันนะต้องเหมือนกันนะ สี่ แอล สวยๆเลย นะครับมา เนี่ยดูคัสซีนะสวยไหม อ่ะลองมุดดูช่วงล่างหน่อย เนี่ยดู เห็นไหมท่อไอเสียขาวๆเลย สวยนะแหนบเนิบสวยงามเลย รูปกระบะนะชัดเจนนะรอยอาร์คนะครับ อืม นี่นะ แผ่นเพจอยู่นี่นะ ไม่ได้หายไปไหนนะ อยู่นี่นะ September ปียี่สิบสามชัดเจนนะครับผมนี่นะ อยู่นี่ ซอกสวยนะ ซอกสวย มาดูสำเนาเล่มนิดนึง ปี ยี่สิบสาม แท้ๆนะครับ กระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ อาคาเนแคปิตอลนะ สวยๆเลยนะครับนี่ แอร์แบ็กคู่นะครับผม ดึงก่อน นี่ สวยๆสวยๆนะ คันนี้ไมล์สามหมื่นสามนะ มาดูมาดูอีกคันนึง อีกคันนึงก็ไมล์สามหมื่นสามเช่นกันนะ นี่คันนี้ นะ มันเดิมทั้งคู่เลยอะครับ เดิมเหมือนกัน โอ้โหน็อตเดิมเหมือนกันเห็นไหม ฝาโตต้าแท้ๆ เดิมเหมือนกัน ตากังตาไก่เดิม เนี่ยเดิมรอยอาร์คเดิมเหมือนกัน นี่เห็นไหม เดิมเดิมเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยโหน็อตสวยๆเหมือนกันครับ แผ่นเพจกับในส่วนของสติกเกอร์มอกอยู่ด้านในแล้วนะครับ ไล่ดูเนี่ย โลโก้โตต้าชัดเจน แอล ดับเบิลยู นะ คานไม่เงาเหมือนกัน นี่ นี่หัวน็อตเห็นไหมสวยๆ ตัว L หัวน็อตนะ สติกเกอร์โตต้า ตัว R เนี่ยหัวน็อตสวย สวยเหมือนกันเลยนะครับ อืมดูเหมือนกัน อาร์ ดับเบิลยู โลโก้โตต้า นี่น็อตสวยนะครับ อ่ะปิดก่อน นะ นี่ สวยๆเลย ยางขอบ สิบหก นิ้วเช่นกัน คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เช่นกันนะครับ ยางติดรถนะ นี่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเช่นกันนะ คันนี้นะ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตร ลืมบอกไปทั้งสองคันกุญแจรีโมทสองชุดเหมือนกันนะครับผม ขาคันเร่งก็สวยเหมือนกันนะครับ อยู่คานล่างหน่อย นี่สวยงามนะครับ คานล่างสวยๆนะ สติกเกอร์มอกเช่นกันนะครับ อยู่นี่นะ สติกเกอร์ลมยาง อยู่นี่นะ นี่ สวยงามนะครับ สวยงามนะ รอยอาร์คอะไรชัดเจนทั้งหมดนะครับ สวยเหมือนกันเลย นะ มันเดิมทั้งคู่เลยครับ คันไหนก็ได้ครับ รอยอาร์ค รอยอาร์คนะ รอยอาร์คอยู่ สวย แต่คันนี้ช่วงล่างจะเลอะกว่าคันนั้นนิดนิดเดียวนะ แต่สวยเหมือนกัน นี่ เห็นไหมท่อไอเสียขาวๆเหมือนกัน รถเดียวกันนะครับ รถสีขาวเนี่ย สติกเกอร์ก็ตามหน่วยงานนี้ที่เห็นนะครับ โอ้ อันนี้มี ข้าวเหนียวไก่ด้วย นี่นะเนี่ยสวยเหมือนกันนะครับ สี่ อาร์ นี่ มาร์ค นะครับ ไล่มา สี่ แอล นะ ตะเข็บสวยเหมือนกันนะครับผม ฮึบ อ่ะ มา เนี่ยสวยงามเช่นกันนะครับ รอยอาร์คต่างๆรอยอาร์คต่างๆรอยอาร์คต่างๆนะครับ Smart Cab เปิดได้อ่ะแผ่นเพจมีเหมือนกันนะ มีเหมือนกันเซฟอันนี้ August ปียี่สิบสามนะครับ นะครับ ปียี่สิบสามทั้งคู่ตะเข็บสวย สวยเหมือนกัน นะ อืม สวยงามเหมือนกันนะ มาดูสำเนาเล่มหน่อยนะครับผม ปียี่สิบสามนะครับผมเหมือนกันเลย หกศูนย์สามสอง สองพันสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบแรงม้านะอาคเนแคปิตอล แก้มสวยเช่นกันเนี่ยสวยเหมือนกันทั้งหมด คันไหนก็ได้นะครับผมสวยเหมือนกันหมด นะครับรถปีทางรถนี้ปียี่สิบสามนะครับมีอยู่เก้าคันนะ ราคาเท่ากันทั้งหมด สี่แสน สี่หมื่นสี่พัน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมทางรถเลยนะ ใครสนใจคันไหนก็ทักมาหาแซมได้นะครับ เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะ จอดอยู่ที่โกดังบางนาทั้งหมดนะครับผมนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเค คลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ